สวัสดีค่ะทุกคนเข้าป่าแบบนี้นะคะ หาเห็ดอีกแล้ว คลิปที่แล้วบอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ <laughs> คำว่าสุดท้ายไม่มีสำหรับพวกเรานะ ตราบใดที่เรารู้ว่าในป่ามันยังมีเห็ดเนาะ ไม่รู้จะมีกี่ดอกอะไปดูกันเลยไปแต่ที่เห็นที่มีเยอะมากนะคะ เห็ดหน้าแหล่แล้วดอกทุกคนดูนะ เบิ่มเวอร์วังอลังการมากเลยนะ เยอะมาก แต่เราอยากได้เห็ดผึ้งนะ โอ้โหนู่นก็เห็ดหน้าแหล่นะ ใหญ่เห็นแต่ไกลขาวๆ อยากได้เห็ดผึ้งนะคะ เพราะว่าชาวอิตาเลียนนิยมเก็บกันมาก รสชาติดีหอมอร่อย มีราคาเนาะ อุ้ยแบบนี้นะ ดอกก็ดีใจแบบโอ้ย ใจมากแล้วเนี่ย ภูเขาที่นี่สูง1,000 กว่าเมตรนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,400 1,200หรือ 1,400กูไก่จำไม่ค่อยได้ เมื่อกี้เห็นแวบแรกถึงกับโอ๊ะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เห็ดผึ้งขาลายไม่เอานะ โอ้ลื่นลื่น ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะ แต่ว่ามันก็ไม่อร่อยเท่าเห็ดผึ้งแล้วต้องไปต้มน้ำทิ้งก่อนมาทำอาหารด้วยนะ ต้มน้ำให้เดือด10 นาทีนะคะ ถึงจะปรุงอาหารได้ ไม่เอา มีแต่เห็ดพิษ เห็ดหน้าแหละเต็มเลย เห็ดหนังไก่ก็เยอะเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ อุ๊ยลื่นอีกแล้ว <laughs> อึ๊บ นี่นี่นี่ทุกคนกูไก่เจอเห็ดมันปูสีน้ำตาล ดูดิมันเพิ่งขึ้นเลยอะโอ้ยดีใจดีใจอุ้ยเป็นกลุ่มเลย ดูดินี่ อร่อยมากนะทุกคน อุ้ยแต่มันฉ่ำไปด้วยฝน มันยังเล็กๆอยู่เลยนะคะนี่โหเสียดายอะ มีตรงไหนที่แบบใหญ่ๆไหมเนี่ย โอ้ย ตายแล้วนี่เพิ่งจะขึ้น แล้วฝนมันจะกระหน่ำลงมาอีกเนี่ย มันจะรอดไหมเนี่ย อุ้ยน่าเสียดายมากเลยดูดิ จุ่มก็จิ๋ม โอ้เย้ อันไหนเก็บได้เก็บนะคะ กุ๊กไก่เก็บไปเฉพาะดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็กๆนี่มันก็ ไม่รู้จะรอดไหมนะ เจออีกแล้วทุกคน ดูสิ เหมือนมันเพิ่งขึ้นนะคะ ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย เก็บหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มาป่านี้อีกแล้วนะคะ โอ้ย นี่เพิ่งขึ้นเลยอะ ดอกยังจิ๋วๆอยู่เลย <laughs> เก็บหมดเก็บหมด ของอร่อย เพราะเดี๋ยวฝนตกมานี่มันไอ้นี่นะ ช้ำหมดนะคะ ไม่เห็นนี่คือเหยียบเละหมดนะ เพราะดอกมันเล็กนะคะ แล้วมันยังไม่เกิดเป็นกลุ่มๆอะเนาะ นี่ดูดอกเล็กๆข้างล่างนะคะนี่ โอ้ยน่าเสียดายเนาะ อยากเจอแบบที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะ แต่ปกตินะคะ เห็ดพวกนี้แถวบ้านพวกเราอ่ะมันจะเกิด ตามป่าเกาลัดเนี่ย จะค่อนข้างเยอะ โหเนี่ยเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ยป่านี้นะคะ ดูนะคะมันกำลังขึ้นน่ะ เนี่ยดูดิดอกเล็กๆเต็มเลยอ่ะดู โอ้ยกุ๊กไก่ไม่เคยดูเลยนะเก็บเห็ดตรงเนี้ย10 กว่าปีเชื่อไหมตั้งแต่มาอยู่อิตาลีอ่ะ ข้างบนนู่นไม่เคยรู้เลยว่ามันมีเห็ดอันนี้เกิดในป่านี้ด้วย นี่มันมาพร้อมเห็ดมันปูนี่ทุกคนเห็ดมันปูเพิ่งมานะคะนี่ นี่ครึ่งหลังปี ครึ่งหลังของปีนี้เนาะเพราะครึ่งปีแรกเราได้เก็บแล้วโอ้ตรงนั้นเป็นกลุ่มเลยทุกคน เห็นไหมเห็นไหมตายแล้วมันกำลังขึ้นแล้วเราจะไม่กลับมาป่านี้อีกแล้วอะ โอ้ เสียดายมากเลยอะ จะไม่กลับมาอีกแล้วเพราะว่าที่นี่นะคะ คือมันเลอะอะรถมันเลอะ เดี๋ยวกลับไปวันนี้ก็คือจะไปล้างรถดูดอกเล็กๆนี่ทุกคนนี่จิ๋วๆนี่ กำลังเกิด เสียดาย มาป่าเนี่ยมันเลอะมากนะรถสกปรกมากๆนะคะเพราะว่า ทางมันทุรกันดารน่ะ ก็กะว่า เลิกวันนี้แล้วก็ล้างรถนะคะ สำหรับป่านี้นะ ดอกจิ๋วๆทั้งนั้นเลย ทำไงได้เนาะจิ๋วก็เก็บนะคะนี่ กุ๊กไก่จะเก็บอย่างสะอาดสะอาดไปนะ เพราะดอกมันเล็กมาก ถ้าคือมันสกปรกไปล้างเยอะนี่ มันจะช้ำหมดนะ ขายาว อะไรพอเก็บได้ เก็บหมด นี่กลุ่มนี้ ถ้าออกหมดใหญ่ๆนี่ สวยน่าดูเลยเนาะ อยู่นี่ ขายาว มีแต่ดอกน้อยๆ แต่ก็ดีใจที่ได้เก็บ ดีใจมากจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้มองหาเห็ดผึ้งเลยเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้กินหลายปีแล้วนะ พี่มิกบ่น เห็ดผึ้งไม่มีเลย ไก่ไม่หาเห็ดผึ้งเลยนะเนี่ย โอ้ ซ่อน เห็ดแตดำนะคะ ภูเขาเนี้ย มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เห็ดแตดำ นี่เพิ่งมานะนี่ เห็ดแตรดำนี่มีสองสายพันธุ์นะคะ มีสีดำสนิทแบบนี้แล้วก็สีออกน้ำตาลเนาะ กินได้หมดนะคะ ไม่ใช่คู่เหมือนไม่มีพิษนะคะ มาเก็บให้หมดก่อน มีตรงเนี้ยที่มันเริ่มใหญ่หน่อย โหแต่มันก็โดนน้ำซะ ช้ำเลยเหมือนกัน มันเพิ่งเกิดนะคะ นี่เลยมีให้เก็บไม่เท่าไหร่เองนะ ต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ค่อยสวยหน่อย บานขึ้นมาหน่อย กลับบ้านกันแล้วนะคะพี่มิกเหนื่อยมากเพราะไม่ได้เห็ดเลย
อืม อืมใช่
ไม่มีเห็ดผึ้ง แต่กุ๊กไก่ดีใจเพราะว่าได้เห็ด มันปูสีน้ำตาลเนาะไปกลับบ้านนะคะ ไปดูว่าจะเอาเห็ดพวกนี้ไปทำอะไรกิน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ลาก่อนนะป่า บ๊ายบายป่าจ๋าไปเจอกันปีหน้านะสำหรับป่านี้นะคะ ค่อยล้างนะคะ ได้มาพอกินพอดีเลย มันเพิ่งเกิดเนาะ เสียดาย อยากไปเจอตอนแบบว่า มันผุดขึ้นมา ต้นโตๆสูงๆเนาะ เก็บเพลินเลยล่ะ ล้างสะอาดแล้วก็เอามาลวกนะคะ เดือดแล้วนะคะ คราวนี้ก็ปิดแก๊ส น้ำดำเลยอะเพราะว่าเห็ดแตรดำเนาะ เห็ดที่เก็บมาได้นะคะกุ๊กไก่จะเอามายำ ใส่กุ้งใส่ลูกชิ้นกุ้งนะคะ เสียดายไม่มีหมูสับหรือไก่สับเนาะ มันจะช่วยชูรสขึ้นไปอีก ปรุงรสเลย ใส่น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลา หน่อยนึง แล้วก็ขอเพิ่มผงปรุงรสหน่อยหนึ่งนะคะ เกือบลืมมะนาววางอยู่ตรงนี้ ต้องเปลี่ยนชามนะคะ ให้มันใหญ่ขึ้น เดี๋ยวมันคนไม่ถนัดเนาะ ใส่เส้นมาม่าลงไป แล้วก็เห็ด แล้วก็มะเขือเทศ พริก ขึ้นช่าย หอมใหญ่นะคะ มีนางแบบมาชิมเห็ดของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะให้น้ำหวานชิมแล้วก็บอกด้วยว่า อันไหนอร่อยถูกใจลูก โอเค
ได้เลยค่ะ
ไปจัดการ
ให้ชิมเห็ดก่อนใช่ไหม
เออใช่ ชิมอันอื่นเดี๋ยวแบบ มันจะไม่รู้รสชาติเห็ด
ให้ชิมไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ะโชว์ด้วยโชว์ด้วย อืม ไม่ค่อยมีรสชาติเนาะ
อืม
ใช่เพราะเอามาทำยำนี่ยำมันกลบหมดเลยนะ อืม
ให้รสชาติยำเต็มๆเลย
ใช่
แล้วก็มันจะเนื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบนุ่มๆหน่อยนะ
อืม
นุ่มๆรู้สึกแบบไม่ได้กรุบไม่ได้เหนียว
อืม
เคี้ยวง่าย
อืม ถ้าไปผัดนะ รสชาติมันจะเด่นมาก
เหรอ
ใช่
อืม
เห็ดนะถ้าเราเอามาทำอาหารรสจัดน่ะ เห็ดพวกนี้รสชาติมันไม่ได้มีความหอมแรงกลิ่นแรงอะเนาะ มันจะกลบกลิ่นหมดต้องผัดนะ แล้วรสชาติมันจะเด่นมาก
อืม อืม
คราวนี้เห็ดแตดำ อันนี้ลูกน่าจะชอบนะ
ใช่
เพราะหวานชอบเห็ดอะไรที่มันกรุบกรุบนิดนึงเวลาสุกอะ
อืม ใช่ใช่
ซึ่งเห็ดแตดำมันมี texture แบบนั้น
อืมอืม เจ็บอ่ะ
กัดปากตัวเอง
เจ็บเจ็บ อืม อืมมันก็มีความอันนี้ขึ้นมานิดนึงอ่ะเนื้อมันแข็งขึ้นมานิดนึง
กรุบไง
แต่ไม่ได้กรุบขนาดนั้นนะ
แต่มันเคี้ยวเวลาเคี้ยวมันกรุบกรุบอะ
ก็ประมาณนั้นอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเห็ดหูหนู
ไม่ถึง
อืม
แต่รู้สึกว่าเนื้อมันแน่นขึ้นมาหน่อย
อืม
แต่รสชาตินี่อืม
แรงกว่า จริงไหม
คิดว่ามีรสชาติแรงกว่าเพราะว่าตะวันนาเคี้ยวอ่ะถ้าเทียบกับอีกอันเมื่อกี้
อืม
รสชาติน้ำยำมันจะไม่ค่อยออกหมายถึงมันมีนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบแรงเท่าเมื่อกี้
ใช่ อืม คือเห็ดเตดำเนี่ยมันจะมีความหอมมากกว่านะ
อืม
ยิ่งเอาไปอบแห้งนะ
อืมอืม
นี่คือเห็ดแตรดำตากแห้ง แล้วก็เอาไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆ จนมันค่อนข้างแห้งกรอบนะ กลิ่นอย่างหอมมาก เดี๋ยวจะให้น้ำหวานลองดมนะคะ แล้วก็ชิมได้ด้วยนะ แม่เปิดไฟอยู่เหรอ เดี๋ยวปิดให้ เปิดออกป่ะ เดี๋ยวหกกระจายอะ ดมดิ หอมกว่าเห็ดผึ้งตากแห้งเอ้ยตากแห้งไหม
อืม นิดหน่อยนิดหน่อย
กลิ่นมันประมาณไหน
กลิ่นมาประมาณนมใกล้บูด
นมใกล้บูด
อืมนมใกล้บูดนะไม่ใช่นมบูดนมใกล้บูด
อืมคล้ายๆชีสเหรอ
ใช่ชีสอ่อนๆน่ะเออชีส
ใช่
ที่เพิ่งทำอ่ะ
เหรอเป็นอย่างนั้นเหรอ
เออให้พี่แบบนั้น
มาดมมาดิแม่ไม่ได้ดมมานานแล้ว
อืม
กระปุกนี้นะประมาณ6 ปีแล้วมั้ง
อืม6 ปี
อืม
ไม่กินเลย
กินได้ดิ
อืม
นี่ชิมได้ชิมได้
กินเนี้ย
อ่ะให้หวานชิม
กินอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
กินเล่นได้เลย
ลองชิมไม่เฉยไม่ให้กินนั่น ความจริงไว้ทำกับข้าวอ่ะ
เอา ขออันเล็กได้ไหม ไม่ค่อยเด็กอะไร
รสชาติไม่เหมือนกลิ่นเนาะ อ่อนกว่าถ้ากลิ่นนี่คือแบบ ฮึบอะฮึบ ใช่ไหม ดมดีกว่ากินนะเห็ดอันเนี้ยแม่เลยเอาไว้ดมตั้ง6 ปีแล้วเนี่ย
ว่ากินดีกว่าดมนะ
จริงเหรอ
อาจจะเป็นเพราะเพิ่งกินยำไปมันไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่ารสชาติมันไม่ค่อยแรงเหมือนกินนะ
อืมก็ใช่ไงแม่ถึงบอกดมดีกว่ากินเพราะแม่ชอบกลิ่นมันมากเลยนะ
อืม
กลิ่นโคตรหอมอ่ะ
กลิ่นแบบ
อืม ว่าแล้วไปกินชีสดีกว่าอ่ะลาคุณผู้ชมปิดคลิปให้แม่หน่อยอ่ะกินแบบอะไรนะจะพูดว่า
กลิ่นเหมือนฟางอะ แต่ไม่ฟาง
ใครกินฟางเหรอ
ไม่กลิ่นอะรสชาติในปาก
อ่ะเมื่อกี้อ๋อตอนที่มันเคี้ยวไปแล้วใช่ไหม
รสชาติฟางที่แบบว่า แต่มันเป็นแบบรสชาติอ่อนๆนะไม่ใช่รสชาติแบบเหม็นฟางนะแต่มันแบบฟางแบบอ่อนๆตอนฝนตกอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมแต่กลิ่นหอมใช่ไหม
หอมนะ อืม
ดีกว่าเห็ดผึ้งไหม
เฮ้ยเห็ดผึ้งเอาจริงป่ะถ้าเพิ่งอบใหม่ๆอะ ดมไม่ได้เลย
อืมกลิ่นนี่ฮึบเลยอะ
เหม็นเหม็นเวอร์แต่ว่าถ้าแบบอยู่ในถุงปกติก็
เดี๋ยวนะเหม็นเวอร์สำหรับคนไม่ชอบกลิ่นนะแต่สำหรับคนชอบนี่คือโคตรหอมเลยนะอืมฟุ้งอ่ะ
ก็คนชอบ อืมแต่ตอนเอาออกมานี่คือแบบ
หวานเวียนหัวหวานไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวอะคือกลิ่นอบอวนทั้งบ้านอืม
ขึ้นค่ะ
วันนี้แล้วก็ลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รอบสองเลยค่ะ